คอหวยแห่ส่องเลขเด็ดหางประทัดธูปเสี่ยงทายในพิธีบวงสรวง ไอ้ไข่นาควัตรเปิดทรัพย์ อุทยานนาควัตรบ้านหนองบ่อ หลังเคยให้โชคมาแล้ว สุดฮือฮาเลขสามหลักตรงกัน เมื่อช่วงค่ำวันที่ สิบห้า ธันวาคม คืนสุดท้ายก่อนหวยออกที่อุทยานนาควัตรบ้านหนองบ่อ ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี อาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐี จัดพิธีบวงสรวงไอ้ไข่นาควัตรเปิดทรัพย์โดยมีเหล่าลูกศิษย์มาร่วมทำบุญบารมีจำนวนมาก ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังเสร็จพิธีเป็นการรำถวายบูชาหนึ่งชุด คือรำมโนรา ก่อนปิดท้ายด้วยการจุดประทัดถวาย หลังให้โชคลาภมาแล้วซึ่งเลขหางประทัดคือเลข ห้าสี่ห้า และ แปดสาม นอกจากนี้อาจารย์เติ้ลยังได้จุดเลขเสียงธูปได้เลข ห้าห้าสี่ ซึ่งเลขสามหลักเป็นเลขเดียวกันแค่สลับตำแหน่ง สร้างความฮือฮาแก่ผู้ร่วมงานและบรรดาคอหวยที่มารอส่องเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคกันจำนวนมาก สำหรับอุทยานนาควัตรอุบลราชธานี เป็นที่ประทับแห่งองค์นาคราช ตั้งบนเนื้อที่สองไร่ประกอบด้วยลานเรืองแสง ที่ได้แนวคิดและแรงบันดาลใจมาจากลานกัลปพฤกษ์ เรืองแสง วัดสิรินธรวราราม หรือวัดภูพร้าว ซึ่งเบื้องหน้าเป็นเทวรูป เจ้าปู่ศรีสุโธนาคราช ถัดไปเป็นรัฐจักรพรรดิคูหา ชื่อว่าถ้ำแก้วจักรพรรดิ ซึ่งประดิษฐานพระพุทธปฏิมาองค์สำคัญ คือสมเด็จพระมหาสุวรรณจักรพรรดิ ปางเปิดโลก ขนาดความสูง สี่ เมตร หุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์ เป็นพระประธานในอุทยานนาควัตร ทั้งนี้อุทยานนาควัตรอุบลราชธานี เปิดให้ประชาชนและผู้มีจิตศรัทธา ได้เข้าสักการะฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ภายในประดิษฐานองค์เจ้าปู่ศรีสุโธ หนึ่งเดียวในไทย เจ้าย่าศรีปทุมมา และองค์สมเด็จพระมหาจักรพรรดิที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน พร้อมชมถ้ำนาคาจักรพรรดิ ไหว้พระเสริมดวงนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุเก้าประเทศ พร้อมดูอาณาจักรขอมโบราณ